ครับพูดถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็อดพูดไม่ได้คือหลวงพ่อพาน สุขกาโม วัดโป่งกระสัง อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เทพเจ้าแห่ง ภูเขาตะนาวศรี เรียกว่าสุดยอดกันจริงๆนะครับ ในหลวงพ่อพาน ในวัตถุมงคลของท่าน ก็หนักไปทาง แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเรียกว่าสตาวุธไม่ได้กิน เลือดไม่ได้เห็นนี่คือหลวงพ่อพานสุกาโมนะครับ แล้วสิ่งที่จะพูดวันนี้ก็จะพูดเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเทพนิมิต หลังหลวงพ่อพานสุขกาโมนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อพานได้อนุญาตให้จัดสร้าง ในปีพ.ศ. 2538 นะครับ ปีพ.ศ. 2538 หลวงพ่อพาน ท่านได้อนุญาตให้จัดสร้างนะครับในปีนั้น เนื่องจากว่าที่สำนักสงฆ์ไร่เนินตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ถือว่า เป็น สำนักสงฆ์อีกที่หนึ่งที่หลวงพ่อพานท่านได้มานั่งอธิษฐานจิตอยู่บ่อยๆนะครับ หลายครั้งหลายคราและก็หลายพิธีการนะครับ เมื่อได้รับการอนุญาตให้จัดสร้างแล้วนะครับ ก็มีการสร้าง เนื้อเงินจำนวน100องค์นะครับ เนื้อเงินจำนวน100องค์ ตอกพอพานนะครับ ตอกโค้ดพอพานทุกองค์ และเหรียญทองแดง นะครับ เหรียญทองแดงจำนวน 5,000 องค์ เหรียญทองแดงจำนวน 5,000 องค์ ก็ตอกโค้ดพอพานด้วยนะครับ แล้วพอพานจริงๆแล้วยังมีตะกรุดโทน5นิ้วนะครับ ตะกรุดโทน5นิ้ว อีกประมาณเกือบ100ดอกนะครับ ไม่ถึงนะครับ ตอกพอพาน9ตัว อันนั้นก็เหมือนได้หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเอาออกมาโชว์ตอนทำประวัติก็มันก็หาไม่เจอนะครับ มีตะกรุดโทนด้วยนะครับ พอพานตัวเดียวกันที่ตอกเหรียญหลวงพ่อพานนะครับ ที่ตอกเหรียญหลวงพ่อพาน เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หลวงพ่อพานท่านได้อนุญาตให้จัดสร้าง เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นำไปให้หลวงพ่อพานนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่ที่กุฏิท่าน นานนับเดือนนะครับ นานนับเดือน แล้วก็จะมีพิธีจัดเขาเรียกว่าพิธีใหญ่นะครับ ก็พิธีเดียวกับตะกรุดสองพลัง อันนั้นก็คือการ เบิกพระเนตรนะครับ เบิกพระเนตรหลวงพ่อเทพนิมิตที่สำนักสงฆ์ไร่เนินตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อพานท่านก็มานั่งอธิษฐานจิตนะครับ ซึ่งวันนั้นก็มีหลวงพ่อเกศหลวงพ่อยิด นะครับ หลวงพ่อเกศวัดกอหลัก หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงพ่อผลวัดหนองแขม หลวงพ่อสังงาวัดหนองม่วงราชบุรี หลวงพ่อส่วนวัดเขาแดง หลวงพ่อเบิ้มวัดวังยาวนะครับ หลวงพ่อพานก็ เป็นหนึ่งในนั้นที่มานั่งอธิษฐานจิตหมู่อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วหลวงพ่อพานก็ปลุกเสกตะกรุดจนตั้งขึ้นจากพานได้ก็คือพิธีที่ผมกำลังเอ่ยถึงนี้นะครับ นี่เป็นการสร้างที่ หลวงพ่อได้อนุญาตให้สร้างนะครับ แล้วก็ทุกเหรียญตอกโค้ดทุกองค์นะครับ เพราะนั้นถ้าเจอเหรียญที่ไม่ได้ตอกโค้ดไม่ต้องไปถามหา และไม่ต้องไปถามใครก็มองข้ามไปเลยนะครับ มองข้ามไปเลยเหรียญที่ไม่มีโค้ดอันนั้นก็เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหลุดโลงหลอมหลุดโรงงานแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเอากันให้ชัดด้วยนะครับ เอากันให้ชัดในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มาเผยแพร่เพื่อให้คนชนรุ่นหลังนะครับ ที่เข้ามาศึกษาในหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังจะได้มีข้อมูลและรู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ เพราะในรุ่นนี้ผมเองสมัยที่บวชรับใช้หลวงพ่อยิดเป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างเองและเป็นผู้ ตอกโค้ดเองทุกองค์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามครับ